พูดชัดแท้ยาย พูดชัดมาก
เพราะต้องพูดชัดติทำไมจะพูดแล้วยายจะกินไหวไหมเนี่ย
โอ้โหนี่นะครับพี่แพรรี่นะครับ ซื้อของมาฝากคุณยายนะครับวันนี้
นี่ให้ยาย ยายไม่ต้องแบ่งใครนะ
นี่
ไม่ต้องแบ่งฟิล์มนะ
โอ้โห
ยาย
ยายพูดจะบ้ามากยายจะบ้า
นั่งเก้าอี้ครับคุณแพรรี่
นี่นะครับขอบคุณพี่แพรรี่นะครับ
นี่ค่ะ สายไหม สายไหม
ยายสเกิร์ตโอ้ยสาย
creator อีกแล้ว creator เยอะมากเลย
วันนี้มี
creator เยอะมากเลย
โอ้ ยาย
ให้ยายไปทำบุญ
จ้า
ใส่บาตร
โอ้
มาด้วย
ขอบคุณค่ะ ให้ยายสุขภาพแข็งแรงด้วย กินข้าวเยอะๆกินให้หมดนะเนี่ยที่หนูซื้อให้อ่ะ คนเดียวเลยนะ
โอ้พี่แพรรี่น่ารักมากเลยให้ตังค์ยายด้วย
มีแต่แพรรี่ซื้อมาให้ยายไม่เห็นให้อะไรเลย
เดี๋ยว มาครั้งหน้ายายต้องวิ่งละ วิ่งได้เลยมาครั้งหน้า
มารอบหน้าให้ยายวิ่งไปรับทางนู้นหน้าบ้าน
ได้ออกรายการ
ยายให้ยายดูเดี๋ยวเปิดให้ยาย
เดี๋ยวเปิดให้ดูตอนเที่ยง
พรุ่งนี้ได้เลยช่อง3แม่ไปแล้วนะคะแม่ไปแล้วค่ะ
จ้าจ้า
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
พี่แพรรี่สวัสดีครับ
ไปแล้วค่ะ
ดีจ้า
creator ไปแล้วนะ creator
ทางปลอดภัย
ไปแล้วนะคะ
Creator creator ต้องไว
นะ
ไปส่งหน่อยเร็ว
เดี๋ยวยายลุกมาจริง
ยายต้องมาจริง
มาจริงแหละ คือรองเท้าเหมือนกันเลย
creator เยอะจัง
รองเท้าเฟดเหรอ
รองเท้าเขียวค่ะรองเท้าสีเขียว
รองเท้าเขียว
ที่ไปใส่
เดี๋ยวเนี่ย
เห็นไหม
แม่พูดละ70,000นะเนี่ย
นะ
นี่นะ
จริงๆ
เหรอ
เกือบแสนอ่ะ
โอ้
ใส่นี่ไหม
ใส่นี่
อันนี้ 100 กว่าบาทแม่
ไม่ถึงหรอก
ไม่หมื่นกว่า
ไม่ถึงหรอก
อันนี้ต้นโพดบวช
ไม่ลืมของหรอกมั้ง
พ่อไปแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ
เอาขอได้ไปด้วยนี่
เดี๋ยวไว้หนูมาใหม่ มาครั้งหน้าค่อยมานอนจริงๆถ้าไม่ได้กลับไปออกรายการน่ะหนูว่าจะพักอยู่นี่คืนนึงแต่ว่าพอดีงานรีบค่ะ
โอเค เดินทางปลอดภัยนะครับ
ง่ายเดินทางปลอดภัย
ไปแล้วค่ะแม่ไปแล้วค่ะ
เห็นไหม
แม่พูดละ70,000นะเนี่ย
นะ
นี่นะ
จริงๆ
เหรอ
เกือบแสนอ่ะ
โอ้
ใส่นี่ไหม
ใส่นี่
อันนี้ 100 กว่าบาทแม่
ไม่ถึงหรอก
ไม่หมื่นกว่า
ไม่ถึงหรอก
อันนี้ต้นโพดบวช